สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับในช่องพลายแสนสั้นคนเมืองนะครับ หลังจาก
สวัสดีค่ะ
ทานข้าวเสร็จนะครับ ก็ภารกิจยังไม่หมดนะครับ วันนี้นะครับก็ จะไปเก็บทำความสะอาดให้กับพ่อพลายนมเสกนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะไปเก็บของอยู่ที่บ้านต่อนะครับ
อืม
แล้วก็เผอิญนะครับคือว่า มี เอฟ ซี จากต่างแดนนะครับเนาะ
อืม
คือได้ส่ง อะไรมาข้างในคือยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับ
อืม
แต่ว่าก็ได้เกริ่นๆมาแล้วว่าเออ
น่าจะเป็น ขนมน่าจะเป็นขนม
น่าใช่ครับน่าจะเป็นขนมนะครับ ก็คือบอกว่าให้ปู่นีแล้วก็ให้คุณปู่เหมาด้วยนะครับ ก็
อืม
เราก็เพิ่นว่าจะกลับบ้าน ก็จะไปทำความสะอาดที่นู่นด้วย ก็ทำความสะอาดให้พ่อเสกก็จะกลับต่อไปที่บ้านเลยนะครับอ่ะก็จะมาเปิดว่าข้างในนี่มีอะไร
อืม
อ่ะเราจะไปแบ่งกับให้คุณปู่กับอ่าปู่นีนะครับอ่า
ปูนีนะ เพราะว่า
น่า <coughs> จะเป็นของคุณไก่หรือเปล่านะครับอืม
อืม
จาก
เค้กอะไรนี่น้องพงนก อ๋อ เค้ก
เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับว่าข้างใน
เค้กนี้เราน่าจะเคยได้กินมาแล้วนะคะ เค้กนี้
มีดก็มีดเลี้ยงช้างนะครับ เพราะว่าต้องไปทำความสะอาดต่ออีก งานแต่ละวันนี่คือยังไม่เสร็จง่ายๆนะครับ
ช่วงนี้ภารกิจเราเยอะนะคะ ช่วงนี้ วันนี้แอบเปิดกล่องเลยค่ะ ไม่เรียกหมูเบรน
ไม่เปิดไม่เรียกครับ
เพราะว่าเดินเที่ยวอยู่ช่วงเช้า
โอ้ ว้าวโอ้เยอะแยะเลยนะครับ
โอ้ นี่แบบใหม่บ่เรื่องอะไรคะคะ
มี เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อเปี๊ยะเหรอ
ใช่
ใช่ขนมเปี๊ยะไหมหรือไม่ใช่
น่าจะเป็น คุกกี้หรือเปล่า
อืมใช่ใช่ ไหนเราไปดูใกล้ๆนะคะ
อะไรคุกกี้หรือเปล่า
คุกกี้แหละไหนคะมันมีเขียนคุกกี้กับคุกกี้เนาะ
คุกกี้สิงคโปร์ สอง
อืม
หอมหอมหอมลำดวนสองนี่ครับนี่นี่นี่
นี่ไง อ๋อนี่ไงลำดวน
นี่ไงครับนี่
อืมอืมอืม
อ๋อนี่จาก
นี่คุกกี้
จากพี่ไก่อี
อ๋อ
จากพี่ไก่จากประเทศไอร์แลนด์นะครับนี่
อืมมีชื่อแล้ว
สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกสี่นะครับโอ้ใส่จะย้อนหลังนะครับเนาะ
ไม่ใช่ อันนี้มันการ์ดเขาการ์ดเขาแต่เขาเขียนใส่มา
อ๋อ เราเห็นมี โอ้สายโหลดเหลือเกิน
ไหนอันไหนคุกกี้ อันนี้น่าจะเป็นคุกกี้เนาะนี่เล็กๆนี่
อันนี้น่าจะเป็นคุกกี้อันนี้จะเป็นดอกลำดวนนี่อ๋อนี่ครับ
สวยน่ารัก นั่นดอกลำดวนนั่นน่ะเออ โอ้ดอกลำดวนหอมหอม
อืม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันส่วนให้กับ คุณปูนะครับกับปูนี เนาะ
มีเค้กอะไรบ้างโอ้โหนุ่มแน่
เค้ก
เค้กนี้เราเคยเราเคยทานแล้วนะคะ
อ่ามี มีฝอยทอง
อืมเอาออกมาเลยเจ้า
มีรวมรสมีมะพร้าวมีกาแฟ
อืม อืม
อ่าดูครับว่า เดี๋ยวเราจะส่งให้คุณปูด้วยแล้วก็คุณปูน
ปูนีด้วยอืม
ีด้วย ครับ อ่ะทั้งหมดนี้ครับมีอยู่ สี่กล่องนะครับ
สี่กล่องอืม
เราจะเอาไว้สองกล่อง
อืม
อ่ะ เราจะไว้สองกล่องนะครับแล้วก็จะเอาดอกลำดวน
ให้คุณ
ไปให้คุณปู่กับปูนี คนละกล่อง เนาะ
อืมอืม
นะอันนี้เราก็จะเก็บไว้เพราะว่าเราเราชอบกินคุกกี้
<laughs> ชอบกินคุกกี้
อืม เดี๋ยวเราจะเอาอะไรไว้ก็
อารมณ์รส
เอารวมรสนะครับของเราเอารวมรสนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น
ฝอยทองเหรอ
ฝอยทองฝอยทองน่าจะให้คนเก๋นะครับ
<laughs> ชอบหวานหวานเหรอ
เออชอบหวานๆนะครับอ่านี่ก็จัดไปเลยเฮ้ย ผิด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  กาแฟนี่ กาแฟ เราได้จะให้คนเก๋ดีกว่ากาแฟชอบกินกาแฟนะครับคนเก๋
สรุปให้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจัดสรรปันส่วนเดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาด
อ่ะ
อ่าพ่อเสกกันต่อก่อนนะคะก่อนที่จะกลับบ้าน
ใช่ครับอ่านี่ก็เก็บไว้นะครับ
เนาะ ไปกันเลยค่ะ
ต่อเลยครับต่อเลย
ตอนนี้เราก็มาทำความ สะอาดให้พ่อพลายหนุ่มเสกต่อกันนะคะก่อนที่จะ อ่า นำขนมนะคะไปให้คุณปู่ที่บ้านเพราะว่า ตรงนี้คุณปู่ไม่ได้มาที่บ้านยี่สิบหลังเลยเพราะว่าติดภารกิจ อ่างานถวายซุ้มประตู อ่าเกษียณ อ่าผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วว่าวันนี้ก็ อ่าก็ต้องเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะส่งอุปกรณ์ข้าวของโต๊ะเก้าอี้อ่า ถ้วยจานนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเรา เสร็จภารกิจ อ่าทางนี้เราก็จะกลับไปบ้านพี่มานพลเงินนะคะ เพื่อที่จะไปช่วย เก็บสัมภาระภารกิจทุกอย่างนะคะเก็บโต๊ะเก็บเตียงเก็บอ่าหลายๆอย่างไม่รู้ตอนนี้นี่ทางนู้นอาจจะเริ่มงานแล้วนะคะเพราะว่าเช้ามาเราต้อง ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าก็ต้องตัดเป็นจำนวนเยอะนะคะต้องเต็มคันรถแล้วก็ ตัดกลับมาก็ต้องมาทำความสะอาดพ่อใหญ่คำมี แล้วก็ทุกๆเชือกในซุ้ม แล้วก็มาทำความสะอาดพ่อเสกอีกนะคะ เป็นแปดเก้าเชือก อ่ะเพราะว่าในซุ้มก็เจ็ดเชือกแปดเชือกพ่อใหญ่คำมีเก้าเชือกพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ นู่นขยะก็ อ่ะเจอฝนด้วย ก็จะเก็บยากหน่อยนะคะ
ยากเลยนะครับไม่ยากเลยครับเก็บยากเลยแหละ
ไม่ยากหน่อยเลยยากเลยใช่ไหม <laughs> ทั้งหญ้าทั้งอ่ะ ขี้หรือปะปนกันก็จะเก็บยากทำความสะอาดยาก
ยากมากๆ
เพราะว่าเราจะไปช่วยทางนู้นก่อนก็ มันจะต้องวิ่งไปวิ่งมานะคะก็เลยต้องให้ภารกิจ อ่าช้างเสร็จก่อนนะคะ แล้วก็โยนหญ้าให้พ่อเสกไว้ ถึงจะไปช่วยงานทางด้านพี่มานพลเงินนะคะ อ่ะบางทีเราไปภารกิจทางนู้นอาจจะเสร็จแล้วก็เป็นได้
สาธุ
แต่ก็ <laughs> โอ้สาธุ <laughs> แต่ว่าไปช้าไปช้าก็ดีกว่าไม่ไปเนาะ
อยากกลับมาเลย
ยังไงก็ได้ไปช่วยนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะ อ่ะเดี๋ยวให้ควานเราทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวเราก็ ค่อยไปที่บ้านพี่มานพลเงินกันต่อเลยค่ะเราก็จะถ่ายนะคะคลิปนี้ไว้ให้ชมนะคะอาจจะ อ่าได้ชมกันวันหลังนะคะก็อย่าลืมนะคะมาติดตามกันด้วยอ่ะ เราจะไปกันที่บ้านพี่มานพลเงินกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่บ้านพี่มานพลเงินแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาช่วยนะคะ ภารกิจเก็บ สัมภาระนะคะ โน่นโต๊ะ เตียงหม้อไห อันนี้เอาขนมให้คุณย่าก็ได้ ตอนนี้ ขนมเราก็
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวรับขนมยังแม่
นี่ของฝากไหน
ยังไง
ขนม
มันจะได้ขึ้นอาหารเถอะ
ให้ปูนี่กองหนึ่งให้ปูเหมากองหนึ่ง
ได้เบิ้งเป็นสีจังได
อืม
โอ้อีหยังก็เป็นจังสี
แซ่บได้แซ่บแซ่บอันนี้เอามาให้ซิมนี่อ่ะ
นี่ให้ซิมนี่ตัวซิม
อะไรยาย
ก็ยังนู่นนะคะข้าวของสัมภาระของเรา ยังเต็มนะคะ ตอนนี้เราก็ต้อง เสร็จภารกิจทางนู้น อ่ะมอบให้คุณย่าแทนนะคะคุณปู่ ปู่ไม่อยู่ใช่ไหม
ปูนี่อยู่วัด
ไม่คุณปู่มองห้อง
แต่ถ้าไปวัดแล้วก็เอาไปให้ละผมด้วยดอก
เออเดี๋ยวให้ให้คุณย่ากับคุณปู่นะเอาไปมอบให้ปู่นี้อันนี้ให้ชิมให้ชิม
โอ้ชิมนะขอบคุณค่ะ
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยนะคะ
ก็ เข้าทำคือไฟนะ
เปิดเลยเปิดเลยชิม
จะซิมจะซิมนะคะ
อ่ะรีวิวรีวิวอ่ะอร่อยขนาดไหน
ค่ะ โอ
อร่อยแล้วจะถามหาไม่ได้กินนะคะเพราะว่า
้ โอ้ทำไมเปิดตรงไหนบ้านนอกเลย
ในกล่องนั่นแหละ
สั่งมาจากแดนไกล
แต่มาจากไหนเนี่ย
โอ้ทำไมสวยจังเลยคะ
เจ้าภาพมาจากประเทศนอกนั่น
ไหนนะคะจะซิมดูนะคะ
ปาพี่เข้าไปเอา
จะชิมนะชิมนะ
ไม่เคยได้กินนะคะ
ให้ไม่แพทย์ส่งไปก็ได้
ไปไหน
ต้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ไม่เคยได้ชิมนะคะ
โอ้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ไสสตึก
จุมพล
จุมพล
เออไปวะ
นะชิมชิม
ไปก้อน
อืมหอม
นุ่มเนาะไอ้นุ่ม
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยนะคะอร่อย
นะคะอร่อยค่ะ
ดี
หมูมากินนมเค้ก
ให้แพทย์ส่งไปซื้อ
โอ้โหวันนี้หมูยังไม่ได้กินเพราะว่าเมื่อเช้า
เอามายายกินด้วยเร็ว
คุณแม่ไม่ได้เรียกเปิดกล่องนะคะไม่ได้เรียกเปิดกล่อง
เอาบ้านเพื่อนบ้า
เอา
ๆให้ยายกินหน่อย
ใครจะชิมแล้วอดเด้อ
ค่ะ
หมดนะหมดแล้วอ้าวคิมออมมาเอาแล้ว
มีอะไรบ้างนี่
มีหน้าเดียวนี่แหละครับ
ค่ะมันจะใส่ในโลกของ
ไม่กิน
เออก็ไปแล้วก็ไปใส่ให้มันเร็วเลย
อ่ะไงก็แน่ย่องไง
ไปแล้วก็ไปใส่ให้มันเร็วไม่ตกไปหลายโลก
อืมไม่ต้องไปอีกมันจะเป็นอย่างจัง
ไหนจ้าจ้า
ไปใส่ให้แล้ว
เร็วๆมาให้ยายกินด้วยเร็วๆคนเก่ง
เอาถาแป๊บนึงมาเป็นอย่างเนาะ
ดีดี มามา
ไปมันจะมันมือไรแต่มัน
อ่าคิมออม อ่าไปให้ยายหน่อยชิม
เอาเร็วมายายกินด้วยโอ้ยายเหนื่อย
ให้ย่าชิม
นั่งรอแล้วยายทำงานเหนื่อย
เออเห็นไหมยายเขาทำงานเหนื่อยได้กินขนมเค้ก
นี่เด้ยายทำงานอะไรนี่นะ
ก็เรามาตอนจบไงเราก็ได้นั่งเลยไง
เนาะเออ
เออเพราะว่าทุกคนเขาทำงานแต่เช้านะคะ
โอ้โห
ก็เจอถนน
เอาให้ย่ากินอ่ะเอาให้ย่าชิมด้วย
เพราะว่าหมูหมาเขาไม่ได้ซื้อเนาะซื้อตานาซื้อ
ซื้อแต่เซ็นเซ็นลายเซ็นเอาเซ็นยังไงผู้ใด
เอาออกไปเลยให้ป้าชิมด้วยเอา
เอาหมูเองจะกินเส้นอะไร
เอา เอาเซ็นเอา
อ่า ก็คนละชิ้น
เราจะไปกินน้ำเย็นที่ไหน
อ่านะคะ สำหรับอ่า
หมูเองกินเส้นอะไรหมู
ป้าป้าน้านานะคะ มาช่วยทำงาน
กินไหมมาบีน่ะ
ฮะ ยายเอาเอาลูกชิ้นอะไร
มันบะหมี่เหลือง
แล้วแต่พวกเองกินตัว
บอกมา เอาปลามันมาปลาเส้นไหม
คร
แบบปลาเส้นเป็นยาวๆด้วย
ับ เออ
เนาะปลาเส้นเนาะ
เฮ้เฮ้โต๊ะเนี่ยไว้ไอ้นั่นเด้นู่นนู่นนู่นไว้นู่นใส่
มันแบบอยากกินได้ทุกคนอย่างนี้นะ หมูเรามีอีกแล้วเนาะ
เก้าอี้นี่แม่ อยู่ใส่ เอาไว้ลงอันพุ่นเด้ งานงานปฏิบัติธรรม อันนั้นน่ะ งานงานศาลาพักญาติ เออ
อ่ะฟานเล็กกับลุงเรนมาถึงก็ต้องเอาโต๊ะไปเก็บ เอาโต๊ะไปเก็บก่อนนะคะ อ่ะก็จะดู
โอเคศาลาศาลา
วุ่นวายเข้าของเยอะนะคะ อ่ะยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขนมของปูนีก็จะให้คุณย่ากับคุณปู่นะคะบริหารส่งต่ออีกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามในช่องของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้มาศาลาศาลามันบอก